สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปัจจุบันนี้วันนี้นะครับผมมาส่งรถนะครับกับพี่วัฒนากับพี่ประเสริฐนะครับเจ้าของรถนะครับที่ต่างจังหวัดเลยนะครับผมเดี๋ยวคันนี้ครับคันสีบรอนซ์เงินตัวสปอร์ตตัวนี้ครับเดี๋ยวสอบถามนะครับเจ้าของรถหน่อยนะครับผม เห็นรถแล้วเป็นยังไงแล้วติดต่อทางช่องทางไหนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับรถนี้นะคะก็เห็นทางช่อง YouTube นะคะของคุณจารึกนะคะก็เป็นแฟนคลับติดตามอยู่นะคะก็สนใจก็เลยทักหาส่วนตัวนะคะก็ได้รับการบริการอย่างดีมีการโต้ตอบพูดคุยเนาะถึงรวมถึงการตกแต่งการบริการอะไรต่างๆเยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
การตกแต่งก็คือคือเราคุยกันนะครับพี่บอกว่าแต่งตามลายจารึกใช่ไหม <laughs> อยากเห็นยังไงสวยก็คือจัดการได้เลยครับอย่างสีตัดอย่างเงี้ย อ่าผมก็ทำสีตัดให้ใช่ตัดให้ดูสวยเพราะว่าเอาจริงๆว่าทางเซลล์ด้วยกันก็คืออยากรีวิวรถพี่เขาก็บอกว่าสวยคือคือตัวเนี้ยทางโรงงานอ่ะมันไม่ได้มีให้มามันมีแค่สีเทาด้าน
ค่ะ
อ่าแต่เนี้ย ผมสั่งพิเศษขอเขาพิเศษหมดเลยแค่นั้นเองครับผมเพราะเซ็ตเซ็ตมาตรฐานอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้แค่นั้นเองนะครับผมก็คือทางพี่ประเสริฐก็บอกว่าจารึกว่าไงสวยจัดการเอาเลย <laughs> ประมาณนั้น
เขาไม่ไม่ไม่ค่อยรู้
ครับผมอ่าแล้วถามอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือกลัวไหมนะครับผมซื้อรถแบบไม่เห็นหน้าเซลล์
เอ่อถ้าคนอื่นอาจจะกลัวนะคะแต่สำหรับคุณจารึกนี่คือเราดูใน YouTube อยู่แล้วนะคะก็ติดตามเกือบจะทุกจะทุกรุ่นเนาะที่ทุกสีนะคะเราดูมาหลายสีแล้วก็เห็นไปส่งมอบลูกค้าหลายที่ทั้งภาคใต้ทั้งอะไรเราก็เห็นเนาะก็คือคิดว่ามั่นใจมั่นใจนะคะไว้วางใจที่จะเลือกคุณจารึกดูแลให้ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง ผมครับพี่เรียบร้อยดี <laughs> สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมคันนี้กำลังขับไปส่งมอบนะครับที่บ้านลูกค้านะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับผมคันนี้สีบรอนซ์เงินอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมตัวสปอร์ตนะครับผมตัวนี้บวกแพ็กเกจนะนะครับผมบวกแพ็กเกจดีอย่างไรนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับมันจะมีกล้องรอบคันนะครับผมเห็นไหมครับก็จะมีกล้องรอบคันนะครับเป็นกล้องหน้านะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับรอบคันเลยนะครับผมแล้วพี่นะครับพี่เขาเป็นผู้หญิงด้วยนะครับขับการใช้งานนะครับผมก็เลย เน้นตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมตัวสปอร์ตตัวนี้ครับกระจังหน้ายังเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับด้วยความที่ทรงออกทรงสปอร์ตนะครับผมกระจังหน้าก็เป็นสีดำเงานะครับผมตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับกับตัวรถเห็นไหมครับบางทีเราไม่ค่อยเห็นสีบรอนซ์เงินแต่งนะครับผมบนคันนี้เห็นไหมครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัดกับสีดำเงาแล้วก็ตัวอะคริลิกตัวนี้นะครับจะเป็นอะคริลิกฝากระโปรงนะครับมาจากโรงงานจะเป็นตัวเล็กนะนะครับ ตัวนี้นะครับ สเกิร์ตแต่งนะครับที่เห็นแต่งก็เป็นสเกิร์ตแต่งวิเตอร์นะครับผมสเกิร์ตแต่งวิเตอร์ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมจะเน้นเป็นสีพิเศษนะนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับสั่งพิเศษเพิ่มเพราะว่าปกตินะครับเห็นสเกิร์ตแต่งตัวนี้มันจะเป็นสีสีเทาด้านนะครับผมที่เห็นหลายๆคนแต่งนะครับผมก็เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับแต่คันนี้นะครับด้วยความที่พี่ ให้ผมนะครับคิดไอเดียการแต่งเลยนะครับผมก็จะเน้นนะครับสั่งสีทำพิเศษนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ด้านในตัวนี้นะครับผมก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับตัดนะครับ นะครับชุดสีดำเงานะครับ คือตัวนี้นะครับเป็นทรง วี หนึ่ง นะครับผมวิเตอร์ทรง วี หนึ่ง นะครับตัวแก้มตัวนี้จะใหญ่นะครับผมก็คือเลือกให้ลูกค้าตรงที่ว่ามันจะมี วี หนึ่ง และ วี สอง นะครับผมแต่ วี หนึ่ง นะครับด้วยความที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัดด้วยสีดำนะครับผมให้มันดูเยอะที่สุดนะครับสีดำเงาเยอะที่สุดก็ทำให้รถดูสวยขึ้นนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับก็ตัดเป็นสีดำเงานะครับปกติก็จะเห็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม อันนี้ก็จะตัดสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับมีกล้องอย่างเดียวไม่พอนะครับมีเซ็นเซอร์หน้าด้วย นะครับเซ็นเซอร์หน้านะครับผมพอมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้าครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะร้องเตือนนะครับ แล้วชุดครอบตัวนี้นะครับผมผมก็จะเน้นนะครับครอบไฟนะครับกันกระแทกเน้นเป็นสีดำเงานะครับผมมีความสวยงามนะครับผมแล้วก็ ประโยชน์ของมันก็คือการกระแทกนะครับไฟด้านข้างด้วย เห็นครับไฟตัวนี้นะครับไฟ daytime ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับไฟนะครับไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี Reflector นะครับแผง แอล อี ดี อยู่ด้านข้างนี้นะครับแล้วก็ส่องเข้าที่โคมนะครับทำให้ไฟไม่ฟุ้งนะครับผมแต่สว่างแน่นอนนะครับคันนี้ ส่วนด้านข้างนะครับของชุดวิเตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นโป่งนะครับผมจะใส่เป็นโป่งให้ให้นะครับผม เห็นไหมครับจะเน้นเป็นสีดำเงานะครับผมโป่งตัวนี้นะครับจะเน้นเป็นสีดำเงานะครับด้านข้างอ่า เพราะว่าตัวนี้นะครับสีดำเงานะครับตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับผมดูสวยงามเพราะว่าสีบรอนซ์เงินเดิมๆนะครับผมอาจจะ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับอาจจะดูมีอายุไปนะครับผมผมก็เน้นนะเป็นสีให้ตรงสปอร์ตนะครับตัดกันสวยงามแน่นอนครับคันนี้ส่วนล้อแม็กและยางนะครับเป็นของเดิมนะครับล้อแม็กสวยอยู่แล้วนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนิ้วส่วนยางนะครับจะเป็นยางที่มากับโรงงานนะครับเป็นกู๊ดเยียร์นะนะครับสองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับคันนี้ อ่า อ่าสปอร์ตนะครับผม มีคำว่าสปอร์ตเป็นอะคริลิกนะครับและคำว่าเทอร์โบตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ อ่านะครับผมกระจกนะครับแล้วก็จับนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับผมผมก็เลยนะครับใส่ตัวชุดครอบตัวนี้ครับเป็นสีดำเงานะครับให้เข้ากันนะครับและตัวนี้นะครับตัวสปอร์ตนะครับก็จะมีนะครับ blind spot นะครับป้องกันจุดบอดด้วยนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นไฟสีส้มขึ้นนะครับ ขยับมาที่ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ wrap หลังคานะครับจะเป็นการ wrap หลังคาครึ่งคันนะครับผม wrap หลังคาตัวนี้นะครับก็จะเน้นนะครับเป็นสีดำเงาเห็นไหมครับ wrap หลังคาสีดำเงา นะครับเข้ากันนะครับกับสีตัวบอลนะครับสีบอลเงินตัวนี้เป็นประกายนะนะครับตัวนี้ตากแดดจอตากแดดอยู่ก็เป็นประกายนะครับผมมองเห็นเป็นประกายสวยงามเลยแล้วก็ครอบฝาถังตัวนี้ก็เป็นสีดำเงาคอนเซปต์คันนี้นะครับก็เน้นเป็นสีดำเงานะครับลายเส้นต่างๆนะครับผมก็จะเน้นเป็นสีดำเงาตัดแล้วก็ ตัวท่อหลอก ท่อหลอกตัวนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับแต่คุยกับพี่เขาแล้วนะครับพี่เขาก็เลือกเป็นสไตล์ของท่อเหลี่ยมนะครับเป็นท่อเหลี่ยมท่อสี่ใบเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับผมจะเน้นตัดกับสีบรอนซ์เงินเพราะสีบรอนซ์เงินนะครับสวยอยู่แล้วนะครับผมแต่เราแต่งหน้าแต่งหน้าทาปากนะครับให้มันดูดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนฝาท้ายนะครับผมฝาท้ายนี้จะเป็นฝาท้าย hands-free นะครับผมมี kick sensor ใช้เท้าเตะนะครับผม สามารถที่จะเตะนะครับ หรือว่าเราจะกดที่รีโมทก็ได้นะครับกดสองครั้งนะนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อ่าส่วนพรมตัวนี้นะครับก็จะพรมเป็นพรมนะครับเป็นพรม ห้า ดี นะครับผมก็คือนะครับผมเป็นด้ายสีทองเห็นไหมครับสวยงามนะครับตัวสปอร์ตนี้ก็จะพับมือนะอ่านะครับผมจะใช้งานสะดวกสบาย นะครับ ถึงพนักพิงตอนที่สองและตอนที่สามเลยนะครับผมตัวนี้ตัวนี้นะครับกล้องนะครับผมก็จะติดกล้องนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหลังนะร้อยสายให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังให้นะครับฝาท้ายก็ใช้งานสะดวกสบายนะครับผม เห็นไหมครับป้องกันการหนีบด้วยนะครับผม สามารถตั้งระยะได้นะครับผมตั้งระยะที่สูงต่ำได้นะครับโดยกดที่ตัวนี้แช่ไว้นะครับหรือนะครับผมก็กดที่รีโมทสองครั้ง โอเคนะครับผมก็จะปิดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับด้านท้ายนะครับไฟนะครับไฟเป็นไฟ signature นะครับอย่าง อย่างสวยเลยนะครับอย่างดีเลยนะครับผมนี่ครับสีบรอนซ์เงินนะครับแต่งแบบสไตล์คันนี้นะครับสวยงามเท่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างทางนะครับพักนะครับเดี๋ยวไปส่งลูกค้านะครับผมเดี๋ยวอาอีก สองจุดนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมก็คือตัวนี้กันกระแทก ผมจะเปลี่ยนนะครับเป็นการกระแทกเหล็กให้นะครับผมการกระแทกเหล็กตัวนี้นะครับก็เป็นของถ้าเป็นตัวขับสองก็จะเป็นสองชิ้นนะนะครับใส่การกระแทกให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับ เปิดที่ด้านตรงนี้นะครับผมเปิดด้านนี้นะ ใช้งานสะดวกนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมไปก็เป็นโช้คฝากระโปรงนะครับให้กับลูกค้าปกติจะมีเหล็กค้ำตัวนี้นะครับผมแต่เนี้ยแล้วก็เพิ่มเป็น โช้คฝากระโปรงให้กับลูกค้าไปนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับผมเครื่องยนต์นะครับที่ผมบอกไป สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะแต่แรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะแล้วก็หม้อน้ำแตกหม้อน้ำรั่วดูที่ไหนนะครับดูที่น้ำยาหล่อเย็นได้นี้ก็พอนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ เราบำรุงรักษาง่ายนะครับแล้วก็เข้าศูนย์นะครับเข้าศูนย์บริการทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับหรือหนึ่งปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะครับปิดใช้สิทธิ์สะดวก ตัวนี้นะครับยังมีเทคโนโลยีนะครับผม Ford Pass นะครับสามารถที่ สั่ง สตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องหรือปลดล็อกนะครับได้ที่มือถือเราเลยนะครับโดยโปรแกรม Ford Pass นะครับแบบนี้ แล้วก็ภายในนะครับหน้าจอนะครับผมจะมาดูหน้าจออีกนิดนึงนะครับ ภายในนะครับตัวสปอร์ตเห็นไหมครับก็จะมีตัดนะครับผมเป็นสีโครเมียมตัดด้วยนะครับ เป็นโทนสีดำนะนะครับผมแล้วก็หน้าจอกลางหน้าจอกลางขนาดใหญ่เลยนะขนาดสิบสองนิ้วนะครับผมเพราะตัวนี้มีกล้องรอบคันหน้าปัดขนาดแปดนิ้วนะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับหกสปีดนะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้ ระบบเชื่อมต่อนะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็มี ตัวนี้นะครับปรับเบาะนะครับคู่หน้านะนะครับจะปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนนะครับ เลื่อนสไลด์นะครับผมดันลงนะครับหรือดันขึ้นนะครับแล้วก็ปรับเอน อ่าแล้วก็ดันหลังตัวนี้นะครับผมตัวนี้มี wireless charge ด้วยนะครับชาร์จไร้สายนะครับคันนี้ โอเคนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากแต่ง ยังไม่มีไอเดียนะครับในการแต่งนะครับผมหรือนะครับอยากจะให้ไปส่งรถที่บ้านได้เลยนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมจารึกทิพย์สาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมเดี๋ยวคันนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับลูกค้ายังไม่มีไอเดียนะครับอันนี้คือแต่งตามใจเซลล์นะครับผมเพราะพี่เขาบอกว่าผมอยู่กับรถนะครับผมคุกคีเห็นในรีวิวนะครับในช่อง YouTube ต่างๆนะครับผมก็ มั่นใจนะครับว่าแต่งคงมาออกมาสวยแน่นอนนะครับผมสวยแน่นอนนะครับผมเสาอากาศกับครีบฉลามนะครับขอบฝาถังก็สีดำเงาคือโทนเนี้ยผมเน้นนะครับเน้นเป็นสีดำเงาตัดกับสีบรอนซ์เงินกับตัวรถนะครับแล้วก็มีคอนเซปต์ว่ารถสีบรอนซ์เงินนะครับแต่งอย่างไรนะครับผมให้ดูสวยนะครับผมบางทีอาจจะเห็นสีขาวมากแล้วบางคนอาจไม่ค่อยเห็นสีบรอนซ์เงินนะครับแบบนี้นะครับผมว่าแต่งเป็นสไตล์แบบนี้สวยไหมนะครับผมอ่ะลองโทรครับติดต่อผมได้นะครับผมจารึกที่สาขาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ